ท่านก็ห้าท่านโกดหนึ่งของเจ้านะไม่โกดเลยเจ็ดท่านไม่ยอม
โอ้ นี่นะฮะทุกคน
ถ้ากดหนึ่งมาสาว
มาดูช่องใหญ่นั่งกินข้าวเช้านะ คลิปนี้น่าจะได้200,000 วิวนะครับ พี่เสือคาดว่านะ บรรยากาศดีมากเลย เหมือนเมืองนอกเลยนะครับ เนี่ย บ้านลุงจิมน่าอยู่มากเลยนะ มีดอกไม้ต้นไม้จาก
เอาแล้วแต่เธอ
ช็อปมาดิพีทนะฮะ มาเป็น prop ให้นะฮะ
ถ้าถุงสิ้นเฮียเลือกแกะทีหลัง เช้าเช้าประเดิมเฮงเฮง ก็น่ะอยากได้แถบเขียวตอนนี้นะ
บรรยากาศยามเช้านี้นะฮะที่หน้าบ้านลุงพลนะครับผม ก็จะมีนี่นะฮะบ้านลุงจิมนะครับ นี่ก็ช็อปมาที่พีทนะครับ สวยงามนะฮะ ร้านป้าคำไซนะครับ ถัดไปก็เป็นร้านมะต่อยนะฮะ
โอ้ยเป็นแต่ทอดไข่นะพี่น้อง
นี่ก็บ้านลุงนะครับผมสวยงามนะฮะ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นร้านกาแฟกอกๆนะฮะ ชิดกับไปเดินมาครับ สวัสดีเฟื่องบุญชู
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลเดี๋ยวคุณจะไปไหน
ครับ
คุณจะไปไหนครับ คุณฟ้าคุณจะไปไหนคุณฟ้า
โอ้ยยังไม่ได้ไปไหนครับก็อยู่นี่แหละครับสวัสดีครับผมครับขอบคุณพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับผม
เราแอบมองเขามาตั้งนานแล้วนะครับว่าเขาเป็นใครนะฮะเขาเป็นใครยังไงนะเห็นแต่ข้างหลังนะฮะ
บอกโอ้
นี่บอกไปซอยเพิ่นหัน
ไทยบ้านนอกเด้อนั่นเองนะฮะโอ
เพิ่นทำงานแล้วบ้อก
ฟ้าสดใสนะครับ
ครับครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะเด้อพี่เสือขอโทษแป๊บนึงนะเด้อ
ป๊า ด จับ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 มากเลยนะฮะอู้อู้อู้ ดูดีๆก็เป็นร้านกาแฟที่ เหมือนอยู่ในเมืองนอกเหมือนกันนะเนี่ยนะฮะ ด้านหลังก็เป็นป่ายางนะครับ มีชั้นลอยไว้ชมวิวด้วยนะครับผม <laughs>
เยอะสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นคลิปหรือไลฟ์
คุณทำอะไรครับคุ
เป็นคลิปหรือไลฟ์สด
ณไทยเมืองนอกบ้านนอกเด้อคุณทำอะไรผมถ่ายคลิปแอบถ่ายคลิปคุณอยู่ครับตอนนี้
ได้
<laughs>
กำลังมาหาเอื้อยเพิ่น ให้เอื้อยเพิ่นเย็บผ้าให้
ผ้าเป็นอะหยังอ่ะ
เย็บเสื้อนะ
เย็บเสื้อบ่
เดี๋ยวรอแป๊บนึง ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮง แข็งแรงร่ำรวยทุกท่านนะครับ ขอให้ท่านมีความสุขเด้อ แล้วก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เด้อพี่น้องเด้อ ทุกท่านนะครับ
อ้าว แล้วไอ้สกรีนแบบนั้นไทยบ้านนอกเอามาจากไหนอ่ะ
อ๋อ อันนี้นายโพธิเขาทำให้
คือสั่งทำกับนายโพธิอย่างนี้บ่
แม่น
แล้วมาแปะที่
ทำใส่เสื้อผม
อ๋อ แล้วมาปะที่หลังเสื้ออย่างนี้บ่
แล้วก็มาหาเอื้อยเพิ่นนี่ล่ะ เอื้อยเพิ่นเย็บให้
ให้เย็บให้ อ๋อ
ตัวนี้เนี่ยให้นายโพธิเพิ่นทำ
ถ้าใครสังเกตอะ เสื้อของไทยบ้านนอกเด้อก็จะมีโลโก้แบบนี้ฮะ อยู่หลังเสื้อนะครับ
ครับผม
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง
ไกด์ เวลาเดินไปพะย่านหลง เดี๋ยวเขาจะหาบ่เห็นนะ <laughs> ครับผม